เนี่ยเพิ่งได้ไลฟ์สด ครึ่งชั่วโมง โอนตัง ตอบไลน์ ใช้ได้ มา โอเคสวัสดีครับผมช่างงานนะครับวันนี้มารีวิวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับตัวนี้เป็น macbook นะครับที่มีปัญหาอาการโดนน้ำเปิดไม่ติดมานะครับของสาขา Terminal Asok นะครับตอนนี้เครื่องใช้ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้มีปัญหาที่ตัวระบบตัว ไอ ซี Backlight นะครับที่มีปัญหานะครับอันนี้เป็นตัวบอร์ดอะไหล่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ไอ ซี Backlight นะครับที่เจอปัญหาแล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี Backlight ก็ สามารถ จบงานได้นะครับตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วประกอบเครื่องนะครับ สวัสดีครับคุณนิว วันนี้มี ข่าวดีมาแจ้งนะครับก็ตกลงเซ็นสัญญากับห้างเซ็นทรัลเรียบร้อยนะครับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ น่าจะ เปิดประมาณหนึ่งมีนานะครับผมหนึ่งมีนาเดี๋ยวเวลาเตรียมตัวกันอีกสิบกว่าวัน มีทาสีแล้วก็มีเอาพวกโต๊ะเข้านะครับ น่าจะโอเคอยู่ได้อยู่นะครับ ก็ได้น้องบัวนะครับน้องบัวไป ช่วยนะครับผมที่ เดอะมอลล์ เป็นเดอะมอลล์เฮ้ยไม่ใช่เป็นเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ ตอนนี้กำลังติดต่อที่เดอะมอลล์ท่าพระอยู่นะครับ ที่มีแล้วนะครับแต่ว่าราคา พี่โตที่เป็นคนดูแลพื้นที่ผมกำลังดูแลดูเรื่องราคาให้อยู่เพราะว่าราคามันจะค่อนข้างสูงนิดนึง นะครับ สามหมื่นอัพนะครับค่าเช่า ฝากช่วยลุ้นไปด้วยกันนะ ว่าจะได้ไหมเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตอนนี้ได้เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์แล้ว เป็นห่วงน้องๆครับน้องๆกลัวจะถ้าไม่มีที่นี่คือจะจะไม่มีที่ทำงาน โอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกัน โอเค ตัวนี้เป็น macbook Pro นะครับ a หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ครับ โอเค เครื่องนี้ที่มีปัญหาก็โดนน้ำมานะครับ ตัวนี้ นี่เรียบร้อย
พี่ฮาร์ท
เออ มีของมาพี่ไลฟ์สดอยู่ ของหนูอะ
ไม่ไม่ไม่เรียกหนู
ของมาแล้ว
อุ้ยแก้วจิ๋วว่าไม่รู้ว่ามันไซส์ขนาดนี้อ่ะ
อะไรแก้วจิ๋ว
อืมจิ๋วมากเลย
ซื้ออะไรมากินหนู
น้ำผลไม้
อืม
มันไม่มีแล้วอะแช่ของ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำมีแค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เอง
เรียบร้อยนะครับผม
จับได้ปะเนี่ย
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีรหัสเข้าเนอะ ไม่มีรหัสเข้า โอเคครับก็เอ่อเรียบร้อยนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็ก่อนจากกันไปก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้าน Smile IT มี เจ็ด สาขานะครับมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคนะครับส่วนผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ตรงข้ามเมกะแล้วก็มีสาขาที่จันทบุรีนะครับอยู่ตรงโลตัสจันทบุรีครับผม โอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณนิวมากนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับใครที่มีปัญหาก็ทักมาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ
ไม่มีคนดู ที่ไลฟ์กี่นาที